มืองหนึ่งคือ มันคละกลุ่มและความชอบอะไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยเท่าที่เห็นนะตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีใครมานั่งทำ grouping ให้ขนาดนี้ ซึ่งผมเองก็เคยทำเหมือนกับ เป็นโซนประเทศนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยพื้นที่ไหนเมืองไหนชอบอะไรของไทย แล้วก็ บริโภคสินค้าอะไรประเภทไหนบ้าง แต่ว่าในมุมที่วันนี้มาเล่าก็คือว่า อยากให้เรามีภาพถ้าใครเข้ามาทีหลังนะครับรบกวนเมื่อกี้ เข้าไป Google นะครับ search คำว่า e-commerce park ครับ e-commerce วรรค park แล้วก็วรรคตั้มก็ได้ครับ อยู่อันแรกก็สามารถอ่านรายละเอียดได้ผมเขียนไว้หลายปีแล้ว อันนี้ก็เล่าต่อนะครับว่าในส่วนที่ถ้าคุณต้องการที่จะแบบ หาแหล่ง supply มีหลายคนเคยถามผมว่าควรจะไปงาน Canton Fair หรือกวางโจวแฟร์ไหม ตั้มขอตอบแบบ ไม่ bias แล้วกันเนาะ คือพอเราอยู่ในสมาคมจีนหลายๆสมาคมอะไปงานเลี้ยงสมาคมเดี๋ยวอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอะ ตั้มเห็นว่าเขาอะมีออเดอร์ไอตัว BOM ตัวเขาเรียกนะไปสั่งออเดอร์จากต่างประเทศเยอะมาก แล้วตั้มก็ถามเขาว่าทำไมไม่เคยเห็น you ไปออกงานกวางโจวแฟร์เลยเขาก็บอกว่า คือลูกค้าเขาทำไม่ทันแล้วเขาบอกว่าไอ้พวกที่ชอบหลอกเอาเงินต่างชาติอะให้มันไปออกงานนั้นเถอะ ก็คือปล่อยให้มันไปออก ผมก็เลยเตือนเพื่อนคนไทยเสมอว่าถ้าเวลาใครไปดูงานกวางโจวแฟร์ ก็คือไปดูเอาเหมือนเอา experience อะได้ ก็แต่ว่าถ้าจะลงทุนหรือทำอะไรเงี้ยผมก็บอกเพื่อนคนไทยเสมอว่า พยายามติดต่อกับสมาคมตรง หรือดีลไปทางส่วนราชการของจีนนะที่ดูแลสมาคมนั้นอยู่ ตรงนี้จะได้ความ safety มากกว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้ที่เราเข้ามาช่วยคนไทย มีหลายตัวเลยนะฮะที่ มีเรื่องถึงขั้นแบบฟ้องร้องแล้วอะไรเงี้ยมีเคสเรื่องของ trademark ซึ่งสำหรับใครที่มาทีหลังครับ จะเห็นน้องวรินยาที่มี QR code อยู่ใช่ไหม ก็ อยากให้สแกน QR code ของน้องเขาอะครับ เพื่อที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า เกี่ยวกับจีนเนี่ยมีอะไรบ้างที่ต้องระวัง อันที่อยากจะเล่าจริง ๆ วันนี้ครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวจะเปิดฟอร์หรือว่า วินหรือน้องทีมงานมีใครจะเสริมไหมครับ เรื่องไหนที่ผมยังไม่ได้เล่า ฮัลโหลเงียบกริบ
ครับผมพี่ตั้ม
จ๋า
ครับได้มีโอกาสเคยฟังพี่ตั้มเล่าเรื่องของบทเรียนความสำเร็จแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าของกรณีแบรนด์สมาร์ทโฟนชื่อดัง3แบรนด์นะครับเลยอยากให้พี่ตั้มช่วยแชร์หน่อยครับพอดีน่าสนใจมาก
อ๋อ อ๋อ อันนั้นนะเหมือนเราไม่ได้ค่าโปรโมทให้เขาเลยนะ
<laughs> เป็นบทเรียนครับเป็นบทเรียน
จริงๆจริงๆอันที่ตั้มชอบเอามายกเคสเพราะว่ามันเป็นเคสที่สั้นที่สุดในตงกวนนะครับเป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมถัดจาก ออกฮอนของหัวเว่ยไปประมาณสัก 30 นาทีแล้วกัน ใครเคยไป จริงๆมีคนไทยเคยไปสัมภาษณ์อยู่เมื่อนานมาแล้วคือรายการ ของคุณเอิ้นปารพีจำชื่อรายการไม่ได้ว่าคุณเอิ้นต้องโกรธผมแน่เลย เขาเคยไปโรงงานข้างๆนะครับ อยู่ที่ตงกวน นิคมอุตสาหกรรมตงกวนที่เรียกว่านิคมอุตสาหกรรมโมบายสมาร์ทโฟนนะครับ ตั้งตั้งแต่ปี 1985 นะครับ ก็อย่างที่เรารู้ก็คือโดยกลุ่มสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เก่าที่กลับตัวมาทำตัวกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มเศรษฐกิจ ก็คือนิคมอุตสาหกรรมเวลาตั้งขึ้นมาครับมันจะมี 200-300 บริษัทเหมือนที่ตั้มบอกเมื่อกี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วพอ run ไปสักพักอ่ะมันจะถูกกลืนแล้วเหลือแค่บริษัทเดียว อารมณ์เหมือนสมมติมีตั้มมีทุกคนในห้องประมาณ200คนเข้าไปอยู่ แล้วสุดท้ายตั้มอาจจะทำแล้ว fail ตั้มก็ขายหรือเซ้งต่อธุรกิจให้คนที่ยังอยู่ต่อเซ้งไปเรื่อยๆครับสุดท้ายก็คือเหลือบริษัทที่แข็งแกร่งที่สุด คือ 200,000 คนเนี่ยถูกคัดเข้าไปเหลือ200แล้ว200ก็คือคัดเหลือ the best ครับหรือบางทีอาจจะมีมากกว่านั้น 1985 แล้วนิคมนี้ก็ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วย SME โดยเขามีexit model อยู่ข้อหนึ่งก็คือ once คุณ500ล้านหยวนนะครับไม่พูดผิด once ที่คุณ100ล้านหยวนนะครับหรือ500ล้านบาท รัฐบาลจีนก็คือจะไม่ให้ benefit ในเรื่องของ สิทธิทางภาษีสิทธิส่งออกอะไรของคุณแล้ว คุณพร้อมที่จะเติบโตเป็นบริษัท แล้วก็ออกไปข้างนอกโดยไม่ได้ใช้ benefit ของคำว่าเหมือนประเทศไทยเนาะไม่ได้ใช้ benefit คำว่า BOI แล้ว คุณควรจะไปตั้งบริษัทแล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ประเทศ 1985 ครับก็มีบริษัทไอ้รูปดอกโบตันสีแดงเข้ามา เขาใช้เวลา2ปีครับ ทำเรื่องของการวางระบบท่ออาณัติสัญญาณระบบ เสาโทรศัพท์แล้วก็เขาเรียกนะอุปกรณ์การสื่อสารนะครับแต่ไม่ใช่มือถืออย่างเดียวนะตอนนั้น ก็คือหัวเว่ย ก็แค่2ปีครับโดยการช่วยเหลือของรัฐบาลจีนบ่มเพาะไปก็100ล้านหยวนก็เลย exit ออกไปตั้งอยู่นิคมข้างๆกัน สุดท้ายแล้วคือเวลาเขาออกเนี่ยเขาจะออกเฉพาะแค่ founder co-founder แล้วก็ member แต่คนที่เป็นแม่บ้าน พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นลูกจ้างของนิคมอ่ะยังอยู่ นั่นหมายความว่า นิคมนี้พร้อมที่จะรับคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนเดินเครื่องจักรเนี้ยมีอยู่เหมือนเดิมเลยคนดูแลบคนทำดีไซน์ graphic designer marketing มีหมดเลย แต่คนที่ออกไปแค่10กว่าคนอ่ะ ก็คือไปตั้งธุรกิจใหม่แล้วก็recruit คนใหม่ เอาคนของนิคมไปไม่ได้ แบรนด์ที่มาอยู่ต่อตอนปี 1988 ก็คือ Oppo อะ แล้ว Oppo ใช้เวลานานกว่าหัวเว่ยหน่อยนึงเพราะว่า Oppo ไม่ได้เป็นแบบ มีพื้นเพแบบความเป็นทหารสื่อสารแบบ ผู้ก่อตั้งของหัวเว่ยเนาะ ก็ Oppo เนี่ยมีคนหนึ่งที่เป็นคนไต้หวันด้วยก็นำพาเทคโนโลยีของไต้หวันมาผสมผสาน ปี 2001 ครับ Oppo ก็ exit ออกไปเหมือนกันครับด้วยมูลค่าธุรกิจยอดขายสูงสุด ในปี 2001 นะครับ 2001 ก็คือ 100 ล้านหยวนก็คือ 500 ล้านบาทก็ออกไปตั้งนิคมอุตสาหกรรมเหมือนกันครับตั้งอยู่ที่เซินเจิ้น หลังจากนั้นไม่นานปลายปี 2001 ก็มีอีกแบรนด์หนึ่งเข้ามาตั้งครับ ก็คือ vivo แล้วก็ใช้เวลาแค่ 8 ปีครับ vivo ก็ exit ออกไป100 ล้านหยวนเหมือนกันยอดขายต่อปี แล้วก็ล่าสุดที่ vivo ออกไปปี 2009 ครับ ปี 2010 ก็มีอีกแบรนด์หนึ่งเข้ามาครับ คนไทยใช้กันเยอะก็คือ Xiaomi นี่คือนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นตัว Smart Electronics ที่ตั้งอยู่ที่ตงกวน ซึ่งโมเดลของมันก็คือ เมื่อคุณมาแต่ตัวเหมือนตั้มอะตั้มมาแต่ตัววันหนึ่งสมมติเสี่ยวหมีออกแล้วผมมีทุนมากพอสมมติประเทศไทยให้ทุนผมสัก50 ล้านบาท หรือพี่ๆในห้องนี้ระดมทุนกันได้50 ล้านบาท เราบอกว่าเราจะสร้างมือถือสัญชาติไทยโดยไปใช้ มันสมองแรงงานแล้วก็marketing แบบจีน ก็ไปได้ครับ แต่ว่ามันก็ต้องไปต่อคิวเนาะ เพราะมันจะมีคนจีนหลายคนแหละที่จองคิวไอ้นิคมนี้ไว้อยู่ การที่เขาสร้างหัวเว่ย Oppo Vivo Xiaomi ออกมาได้ในที่ที่เดียว ห้องน้ำห้องเดิม ตั้มใช้เสมอนะห้องน้ำห้องเดิมโรงอาหารแบบเดิมห้องพักแบบเดิมห้องแบบเดิม แรงงานชุดเดิมๆแต่ว่ามีมหาลัยคอยป้อนแรงงานให้อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าอนาคตเขาก็จะมีอีกหลายโมเดลครับหลายแบรนด์ที่จะตามเข้ามา หรือแม้กระทั่งสินค้าบางอย่างที่ไม่คิดไม่ฝันว่า มันจะเป็นสินค้าได้แล้วกัน ยกตัวอย่างที่เมืองจั่วเฉินนะครับ ตำบลจั่วเฉินชานตงนะครับ ถ้าใครไป search ใน Google ดูก็ JUAN ครับ CHEN ครับ County ชานตงก็ SHANDONG ครับ เป็นตำบลเล็กๆนะครับ ที่มีการเพาะเลี้ยงม้ามากที่สุด แต่ไม่ได้เอาสินค้าเกี่ยวกับม้ามาทำเลย เอาหางม้าครับ มาทำวิกผม แล้วก็เป็นตลาดที่ขายวิกผมส่งออกอันดับหนึ่งของโลก นึกออกไหมฮะ มีม้าเยอะ แต่กลายเป็นผลิตวิกผม หรืออีกโมเดลหนึ่งก็คือ อย่างหางโจวเนี่ยที่เรารู้ว่ามีชาหลงจิ่ง ที่มีลักษณะ หอมและดี อาจจะสู้ฝูเอ๋อไม่ได้ แต่ข้อดีของหลงจิ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ ชาหลงจิ่งตัวหม่อนตัวไหมชอบมากกินแล้วอ้วน จากเมืองที่เคยผลิตชามากที่สุดกลายเป็นแหล่งที่สร้าง e-fashion town ที่ใหญ่ที่สุด เพราะว่ามีหม่อนมีไหมก็มีเส้นไหมก็มีแฟชั่น อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาไม่ได้มองที่วัตถุดิบแบบเหมือนสมมุติว่าเราบอกว่า เรามีจังหวัดอยู่จังหวัดหนึ่ง เลี้ยงโคนมเยอะที่สุด เราก็จะโฟกัสไปเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มาจากโคนม เช่นเอาไปทำสเต็ก เอาไปทำนม แต่เราไม่ได้คิดถึงว่า อะไรที่ไม่ใช่องค์ประกอบหลักของตัวแม่โคนั้นน่ะ เอาไปทำอย่างอื่นได้ เหมือนที่เขาบอกว่าเอาหางม้ามาทำวิกผม แล้วกลายเป็น เมืองที่ส่งออกวิกผมทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ คือหลักคิดและแนวคิดอย่างเงี้ยต้องมองว่าความครีเอทีฟในการหารายได้ on the top อ่ะ มันเป็นเรื่องที่ต้องสร้างครับ เราต้อง groom ผู้ประกอบการอยู่มากพอสมควร แล้วก็ ยังไม่เห็นมีหน่วยงานไหนหรือใครเนาะที่ออกมาพูดยิ่งในช่วงโควิดอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบมันพูดน้อยอะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเอามาแชร์กัน ก็เลยอยากมาแชร์ในวันนี้ครับว่า ช่วงเวลาสั้นๆ 4 เดือนตอนหนึ่ง park อะ ได้ไปพบไปเห็นอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ตั้มจริงๆตั้มไปมาประมาณ 30-40 แห่งครับ ถามว่าแต่ไม่ได้ไปแบบอยู่นานนะไออยู่นานสุดก็แค่ปีนิดๆแต่ว่าถ้าแบบอยู่ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยก็ได้นับได้อยู่เป็นร้อย แต่ถ้าอยู่เป็นเดือนก็แค่ 30-40 แห่ง แต่ทำให้ตั้มรู้ว่าในแต่ละนิคมแต่ละเมืองแต่ละมณฑลอ่ะ เขามีสินค้าที่เรียกว่า OTOP เหมือนที่ อะไรนะคนที่มาท่านที่มาอดีตนายกที่มาเมื่อวานท่านโทนี่อะไรนั่น เขาพยายามทำโครงการ OTOP อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ถามว่าไม่ได้จีนคิดหรือใครคิดนะผมไม่รู้ว่าใครคิดก่อนไม่อยากเคลมแต่ว่าการที่เราสร้างพื้นที่ที่มันมีของลักษณะของ skill set ของคนที่อยู่ตรงนั้น สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับทั้ง skill set คนแล้วก็ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะของสินค้าแล้วรัฐทำหน้าที่คือ facilitator ในการ support การสร้าง product การใส่ product การลดหย่อนภาษีการทำให้คนตัวเล็กได้ลืมตาอ้าปากก่อน การช่วยผู้ประกอบการในการหาต้นทุนสินค้าที่ต่ำที่สุดการแก้ไขกฎเกณฑ์การอยู่อาศัยในนิคม แล้วส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการส่งออกไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องของ กฎกติกาการส่งออกแล้วก็กฎลงโทษสำหรับข้าราชการที่ทำงานเชื่องช้าแล้วทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนาะในรอบหน้า อาจจะเป็นช่วงเวลานี้เพราะผมจะว่างช่วงวันนี้บ่าย 3ถึง4 โมงกว่าๆอะไรเงี้ย ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวใครสนใจอันไหนหรือมาฟังทีหลังก็ search ได้เหมือนเดิมนะครับใน Google ก็คือพิมพ์คำว่าตั้มวรรค e-commerce วรรค park ครับแล้วก็ใครสนใจที่อยากรู้ Insight China ลึกกว่านี้นะครับก็